เจริญพร สหธมิก แล้วก็อุบาสกอุบาสิกา สวัสดีทุกท่าน วันนี้พระสุพจน์ได้นำเอา พระสูตร ตันตปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ 13 หน้าที่ 146 มาอ่านให้ฟัง คุณสมบัติ 4 ประการของม้าต้นกับของภิกษุสงฆ์ ดูกระภิกษุทั้งหลายม้าอาชาในตัวเจริญของพระราชาประกอบด้วยองค์4ประการ ย่อมเป็นม้าควรแก่พระราชา เป็นม้าต้น ย่อมถึง การนับว่าเป็นราชพาหนะ องค์4ประการเป็นไฉนคือซื่อตรงประการหนึ่ง ว่องไวประการหนึ่ง อดทนประการหนึ่ง สงบเสงี่ยมประการหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาในตัวเจริญ ของพระราชาประกอบด้วยองค์สี่ ประการนี้แลย่อมเป็นม้าควรแก่พระราชา เป็นม้าต้น ย่อมถึงการนับว่าเป็นราชพาหนะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรของต้อนรับควรแก่ทักษิณา ควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่า ฉันนั้นเหมือนกันแล ธรรมสี่ประการเป็นไฉน คือ ซื่อตรงประการหนึ่งว่องไวประการหนึ่งอดทนประการหนึ่ง สงบเสงี่ยมประการหนึ่งดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แลย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรของต้อนรับควรแก่ทักษิณาควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่า จบสูตรที่สอง วันนี้ก็ขออนุโมทนาเจริญพร